เอาละเรามาฟังเอา เรานี่จะเอาอาวุธชนิดไหนไปสู้รบกับนิวรณ์นั้น ซึ่งคือสิ่งที่มันขวางกั้นจิตของเราไม่ให้สงบไม่ให้เราบรรลุธรรม เราจำเป็นต้องมีอาวุธนี่ ที่เหมาะสมกับศึก ใหญ่ระดับภายในใจ ศัตรูของเราเนี่ยก็คือนิวรณ์ห้า อย่างที่หนึ่งก็คือกามฉันทะความพอใจในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส อย่างที่สองคือพยาบาท ความโกรธความไม่พอใจ อย่างที่สามถีนมิทธะ ความง่วงซึมขี้เกียจ อย่างที่สี่ก็คืออุทธัจจกุกุจจะนี่ฟุ้งซ่านรำคาญใจ อย่างที่ห้านี่วิจิกิจฉาความลังเลสงสัย อาวุธชนิดไหนที่เราจะเอาไปสู้กับนิวรณ์ได้นี่ กามฉันทะนี่ มันเป็น นิวรณ์ อาวุธก็คือความเห็นโทษของกาม และก็ความไม่เที่ยง ความคมของอาวุธก็คือ คมเหมือนมีดนี่ตัดม่านมายา ต้องเห็นตามความเป็นจริง ว่าไม่มีอะไรที่มันยั่งยืน นิวรณ์ที่เป็นพยาบาทนี่เราต้องใช้อาวุธก็คือเมตตาภาวนา ความคมของอาวุธชนิดนี้ก็คือคมเหมือนกับน้ำเย็นที่ดับไฟเลยทีเดียว ความโกรธจะอยู่ไม่ได้ ถ้าใจเราเรามีเมตตา นิวรณ์ชนิดของถีนมิทธะนี่ อาวุธก็คือวิริยะสติและก็อานาปานสติ มันจะใช้ความคมของอาวุธชนิดไหนจะมาชนะถีนมิทธะได้นี่คมเหมือนแสงอาทิตย์เลย ปลุกชีวิตต้องสู้ด้วยความเพียรแบกไม่ย่อท้อ อุทธัจจกุกุจจานี่เป็นนิวรณ์ตัวที่สี่นี่ต้องใช้อาวุธชนิดสมาธิ คมเหมือนหินหนักทับไว้นี่ ไม่ให้ฟุ้งนี่ เห็นจิตแล้วก็ไม่หลงไปตามอารมณ์ อย่างที่ห้าวิจิกิจฉานี่ต้องใช้อาวุธชนิดปัญญา ศรัทธาในกรรมแล้วก็เหตุแล้วก็ผลนี่มันจะคมขนาดไหนมันต้องคมเหมือนแสงสว่างกลางคืนเลย สงสัยดับ ด้วยปัญญาที่พิจารณาตามธรรม วิธีรับอาวุธให้มันคมอยู่เสมอนี่สตินี่เป็นเปรียบเสมือนปอกมีดคอยรักษาอาวุธไม่ให้ตกหล่น สมาธิเนี่ยทำให้จิตมันแน่วแน่ เหมือนมือที่มันคงถือดาบนี่ปัญญานี่ เหมือนมีดคม ที่รู้จุดอ่อนของศัตรู ศรัทธานี่คือพลัง ที่จะไม่ยอมวางอาวุธกลางทาง สรุปแล้วก็คือ นิวรณ์นี่ไม่ใช่สิ่งภายนอก ที่จะเอาปืนหรือดาบไปต่อสู้ได้ แต่ต้องใช้อาวุธภายในสติสมาธิปัญญา ที่มีคมพอจะตัดอาสวะนี่ตัดความหลงแล้วก็พาเราออกจากวัฏสงสารได้